สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ HappyEverySingleDay Podcast เป็นสถานีที่จะเรียนรู้การใช้ชีวิตไปด้วยกันเนาะ ให้ความสุขเติบโตมากขึ้นจนทุกวันคือวันสุขของคุณค่ะ สามารถติดตามเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook Page HappyEverySingleDay หรือ Instagram HappyEverySingleDay Page เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ Episode ทู เนาะ จะพาทุกคนมารู้จักกับมนุษย์ก้ำกึ่ง หรือที่เรียกว่า ambivert คือคนครึ่งๆกลางๆระหว่าง extrovert กับ introvert ที่เลือกคุยเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ได้ยินคนพูดกันเยอะมาก ว่าคนเราเนี่ยมีบุคลิกภาพแบบไหนกันบ้าง ซึ่งคำว่า extrovert และ introvert จึงถูกแพร่สะพัด และก็แชร์กระจัดกระจายไปทั่วโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ เพื่อให้คนที่เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกไม่สับสน ไม่งง กับศัพท์ยากๆที่พูดไว้ตอนเริ่มต้น ว่ามันหมายถึงอะไรยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย ก่อนอื่นขอเกริ่นแต่ละบุคลิกภาพให้รู้ให้รู้จักกันก่อนเลย เริ่มจาก extrovert extrovert หมายถึงบุคคลที่ชื่นชอบในการเข้าสังคม ช่างพูด ช่างคุย เข้ากับคนง่าย เปิดเผย กล้าแสดงออก ชอบทำอะไรเป็นกลุ่ม ซึ่งทำให้คนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้เนี่ย จะได้รับพลังงานชีวิตจากสิ่งแวดล้อมและคนข้างๆ คือง่ายๆก็คือมีความสุขกับการได้พบปะสังสรรค์กับผู้คน หรือเรียกได้ว่าเป็นคนเปิดเผยนั่นเอง ส่วน introvert เนี่ยเรียกว่าตรงกันข้ามเลยกับ extrovert อย่างสิ้นเชิง เพราะว่าคนกลุ่ม introvert เนี่ยเป็นพวกรักในการอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว ไม่กล้าที่จะพบปะผู้คนหมู่มาก เป็นคนจริงจัง แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูง และที่สำคัญเลยคือพลังงานชีวิตของ introvert เนี่ยจะได้จากการอยู่เงียบๆคนเดียว คือมี มีความสุขกับการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง หรือเรียกได้ว่าเป็นคนเก็บตัว ทุกคนอาจมีโอกาสได้พบเจอคนบางคนที่เป็น extrovert แบบสุดขั้วเลย หรือคนบางคนที่เป็น introvert แบบสุดโต่ง ซึ่งคงทำให้เราเห็นลักษณะของคนเหล่านี้ได้ชัดเจนง่ายขึ้น เดาได้ไม่ยากว่าเป็นคนบุคลิกภาพแบบไหน แต่ลักษณะบุคลิกภาพของ introvert กับ extrovert นั้นน่ะ ไม่สามารถแยกกันได้อย่างเด็ดขาดนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยบุคลิกทั้งสองด้านเนี่ยล้วนอยู่บนเส้นสเปกตรัมเดียวกัน แม้จะอยู่คนละขั้วก็ตาม หรือเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ introvert เนี่ยอาจจะอยู่ซ้ายสุดของเส้น extrovert อาจจะอยู่ขวาสุดของเส้นเดียวกัน จะมากน้อยก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคน และในระหว่างขั้วสุดต่างทั้งสองเนี่ยก็จะมีสิ่งที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งเราเรียกว่า ambivert อาจเป็นกลุ่มคนที่มีส่วนผสมความสมดุลระหว่างทั้งสองขั้วที่ต่างกันมากๆเป็นมนุษย์ก้ำกึ่งครึ่งๆกลางๆ โดยมีลักษณะระหว่าง introvert และ extrovert นั่นเอง จะมีลักษณะเด่นสังเกตง่ายๆ เช่น เป็นบุคคลที่พูดพอควร เดินสายกลาง มีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่คนเดียวก็มีความสุข คบหากับคนทั่วไปได้ดี หรือเรียกได้อีกอย่างว่าเป็นมนุษย์สองบุคลิก ที่มักจะมีลักษณะทักษะหลากหลายด้าน และสามารถเข้ากันได้ดีกับคนหลากหลายประเภท กลุ่มคน ambivert เนี่ยนะ ในบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะมีลักษณะที่โน้มเอียงไปในทาง introvert บางครั้งก็จะมีลักษณะโน้มเอียงไปในทาง extrovert แล้วแต่ว่าระดับของความเป็น introvert และ extrovert เนี่ยที่จะมีมากน้อยแตกต่างกันไป ซึ่งจะสามารถแปลเปลี่ยนความเปิดเผยไปได้ในแต่ละสถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครสักคนเนี่ยมักจะชอบมีเวลาส่วนตัว แล้วเขาก็มักจะใช้เวลานั้นสำหรับการฝึกสมาธิ ออกกำลังกาย หรือทำงาน ส่วนในบางโอกาสเนี่ยเมื่อเขาได้ออกไปพบปะเพื่อนฝูง เขาก็อาจจะนั่งเงียบๆ เพื่อคอยสังเกตลักษณะท่าทางต่างๆของผู้คนโดยรอบได้ และในบางครั้งเนี่ยเมื่อเขาออกไปทำธุระข้างนอก เขาก็อาจจะหลีกหนี หลีกเลี่ยงผู้คนที่เขารู้จัก เพราะขี้เกียจที่จะต้องเข้าไปทักทาย พูดคุยในเรื่องสัพเพเหระต่างๆ เพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลา แต่ก็ใช่ว่าเขาจะเป็นคนไม่มีสังคมหรือเพื่อนฝูงเลยนะ เพราะเขามักจะแสดงท่าทีเป็นมิตรต่อผู้คนที่เขาพบเจออยู่เสมอ มักจะชวนผู้คนต่างๆพูดคุย และสร้างเพื่อนใหม่ในทุกที่ที่เขาไป ไม่ว่าจะเป็นเช่นร้านกาแฟ ยิม หรือระหว่างรอขึ้นเครื่องในสนามบิน รวมทั้งตามงานสังสรรค์ต่างๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนร่วมกิจกรรมและอาสาเป็นผู้นำในเกมต่างๆ ซึ่งตามทฤษฎีบุคลิกภาพของคาร์ล จุงที่เป็นนักจิตวิทยา ชาวสวิสได้ศึกษาและพัฒนาทฤษฎีจิตวิทยาแบบวิเคราะห์ เชื่อว่าจิตใต้สำนึกจะทำหน้าที่บันทึกความทรงจำ แรงกระตุ้นทั้งหลายเอาไว้ และทำหน้าที่ถ่ายทอดสิ่งที่เป็นจิตใต้สำนึกเก็บสะสมไว้ เช่นเรื่องราวในอดีตที่น่าตื่นเต้นของมนุษย์ และเขาก็เป็นคนแบ่งบุคลิกภาพของมนุษย์เนี่ยออกเป็นสามประเภทเลยนะ คือ introvert extrovert และ ambivert เป็นไงบ้าง พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนกัน คนเก็บตัว มีความสุขกับการอยู่คนเดียว ชอบความเงียบ ก็คือ introvert หรือเป็นคนเปิดเปิดเผย ชอบเข้าสังคม มีความสุขกับการได้สังสรรค์พบเจอผู้คน ก็คือ extrovert หรือเป็นลูกผสมก้ำกึ่งของทั้งสองอย่าง คือแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต่างๆ ก็คือ ambivert เออมีข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้นิดนึง นักวิจัยทางด้านบุคลิกภาพและพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยก็เริ่มหันมาให้ความสนใจกับคนกลุ่ม ambivert นี้มากขึ้นเลยนะ ด้วยความเชื่อว่าเพราะความสามารถในการปรับตัวไปตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์เนี่ยอาจมีข้อได้เปรียบมากกว่าคนทั่วไปที่แสดงถึงความเป็นสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งอย่างชัดเจน ดอกเตอร์กรานเนี่ยจากโรงเรียนธุรกิจวอชิงตันมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียเนี่ยก็ได้ลงความเห็นว่าคนกลุ่ม ambivert เนี่ยมีความสามารถพิเศษในด้านการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ และมักจะมีทักษะเฉพาะที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในด้านการใช้ชีวิต รวมถึงการใช้ชีวิตคู่ได้ดีอีกด้วย ในทางกลับกันเนี่ย ดอกเตอร์กรานกล่าวว่าข้อเสียของ ambivert เนี่ยอาจจะอยู่ตรงที่ว่าบางทีด้วยความไม่แน่ใจในตนเองว่าเป็นคนรักสันโดษหรือรักสังคมกันแน่เนี่ย ambivert อาจจะสับสนได้ว่าเอ้ยอะไรคือสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยกระตุ้นให้พวกเราเนี่ยทำงานได้ดี และทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นการปล่อยสิ่งต่างๆไปตามสถานการณ์ แทนที่จะมาคิดมากจนเกินไปกับเรื่องการแสดงออกทางด้าน introvert หรือ extrovert จากที่ฟังมาทั้งหมดเลยนะ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนประเภท ambivert แล้วแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ จงปล่อยตัวไปตามสายลม และทำในสิ่งที่คุณมีความสุขที่สุดในแต่ละสถานการณ์ และสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน คุณก็จะเป็น ambivert ที่สามารถเดินสายกลางได้อย่างสง่างาม มีความสุขกับทุกสถานการณ์ และสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณ แต่จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะมีบุคลิกภาพแบบไหนก็ตามนะ ขอให้มีความสุขไปตามสิ่งที่คุณเป็นในแบบของคุณเท่านั้นเอง ขอบคุณข้อมูลดีๆที่เป็นแรงบันดาลใจให้นำข้อมูลที่มีประโยชน์นั้นน่ะมานำเสนอให้ทุกคนฟัง จากเว็บไซต์ เพชรมายา ดอท คอม afterword ดอท co และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู เอส เจ ดอท คอม ค่ะ ฝากติดตาม podcast ของ HappyEverySingleDay ด้วยนะคะ สามารถฟังกันได้ที่ Spotify SoundCloud Podbean หรือคอมเมนต์แนะนำติชมกันได้ว่า episode นี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ